อืม ไม่ผมไปหาหมอ
ครับผม
ที่สะพานควายแล้ว
ผม
วันนั้นผม
พอเห็นผมฟังคลิปอาจารย์ทุกวันเลย
ใช่ไหม
ครับผม
เออ
พอดีโอ้อาจารย์อยู่ใกล้ผมนี่เอง
ทรงนี้ไม่ค่อยสวย
คิดไม่ถึง
เออดีแล้วเออ
ผม
หมดสิ้นสงสัยแล้วนะเพราะว่าถ้าใครเห็นจุดนี้ได้เนี่ย
ครับผม
มันจะรู้เลยว่าโอ้โห
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปอาจารย์ด้วย
ครับผม มันจะรู้เลยว่าโอ้ย คนมันติดในสัญญาติดในจริงๆแล้วนิ่งเป็นใบมันยังเป็นยังไงปัญญาต้องลงตรงเนี้ย
ครับผม อยู่ดีผมเจออาจารย์เนี่ยดีใจ
ครับ
รีบมาหาเลย
ครับผมไม่รู้ว่าคุณอยู่กรุงเทพนะเนี่ย
ผมไม่ ค่อยรบกวนอะไรอาจารย์มากเพราะว่าเห็นอาจารย์
เดี๋ยวเอาแมสออกกัน
รุ่น เยอะเห็นอาจารย์มีลูกศิษย์เยอะก็เลยไม่ค่อยกล้ารบกวน
ครับ ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
แต่พอเห็นอาจารย์ปุ๊บรีบมาเลย
เออ
ว่าตกใจ
เพราะว่าวันนั้นที่ทักมาคุยกับผมเอ้านี่พูดตรงนี้นี่มันของจริงเลยนี่หว่าถ้าเห็นก่อนตรงนี้ได้เนี่ย แล้วถ้าเราปัญญาลงปั้งเนี่ยเราจะรู้ทันทีแล้วโอ้โหคนนี้มันหลงกันตรงนี้หมดเลย
ก็เห็นฟัง
คือตรงเนี้ยที่อาจารย์บอกว่าถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้
ครับผม
ถ้าใครเห็นแล้วปัญญาลงปั้งเนี่ยมันจะพ้นออกจากความเป็นตัวตนเลย
ครับ
มันจะไม่หลงเข้าไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอีกตัวมโนมันจะถูกดับไปปัญญาจะเข้ามาแทน
แต่ตอนนี้ผมก็ขัดเกลาไปเรื่อยๆเพราะว่าเรากลัวมีของเก่าอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าของเก่ามันจะปวด
ใช่ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าประสบการณ์มันจะสอนเรานะเราไปเห็นตรงยอดแล้ว
ครับผม
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น ที่อาจารย์สอนจากบนลงล่างอะ
ครับผม
ตรงเนี้ยแล้วถ้าใครไปเห็นจุดนี้ได้เนี่ยการเดินมรรคมันจะง่ายขึ้น
แต่ว่า
แล้วเวลาเราทำอะไรมันจะเห็นก่อนเสมอ
ก็ยังกลัวของเก่าอยู่กลัวมันผุด
เห็นสภาวะธรรมทุกอย่าง ก็อย่าไปกลัวกลัวก็คือมันก็เป็นตัวมโน มันก็เป็นความปรุงแต่งขึ้นมาเราเห็นเราไม่หลงเข้าไปในสัญญาพวกนี้มันก็จะเกิดดับ
ครับผม
ตรงเนี้ย
ก็ตอนนี้ก็ชำระล้างอย่างเดียว
ดีแล้ว
ก็เห็นมันก็อย่าไปยุ่งกับมัน
ครับก็ อีกกี่นาทีแล้วอาจารย์อัดคลิปนั่นเนี่ย
ดีใจเจออาจารย์
ครับ
ได้มาเจอจริงๆเลย งง
<laughs> ไม่คิดฝันเนาะ
ไม่โอ้โหผมงงมาก
เพราะตอนนั้นเธอทักไปหาอาจารย์เมื่อไม่กี่วันเอง
ๆครับผม อาจารย์บอกให้มากราบผมบอกครับแต่ผมคิดไม่ถึงว่า
เออ จะมีโอกาส
จะมาเจอโอ้โห
อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ว่าเธออยู่กรุงเทพไง
งง แต่ผมก็งงมาอยู่ใกล้กันนี่เองผมรีบมาเลย
เพราะอาจารย์เพิ่งมากรุงเทพเมื่อวานนี้เอง
งง
มาแล้วก็มาหาหมอวันนี้
มา ครับผมอาจารย์ไม่สบาย
ครับ ก็มาตรวจเช็คสุขภาพเลือดไขมันในตับ แล้วก็เลือดข้นแต่ก็ ลดลงเยอะเลย ก็เข้าสู่ภาวะปกติก็ติดอีกนิดเดียว ก็นี่ภรรยาของอาจารย์คุณบัว โอเคครับ โอเคเดี๋ยวทักคุณหนูคุณไก่ต๊อกนี่หว่าโทรมาเดี๋ยวรับสายคุณไก่ต๊อก โอกาสได้มาเจอกันแล้วนะโอเคครับผม